สวัสดีอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้อง หลังจากที่ไปตลาดมา เรามาเช็คดูซิเราได้อะไรมาบ้างวันนี้นะครับ นี่เครื่องปรุงเรานะครับ ปลาร้าขวด น้ำปลา พริกแห้ง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผัก ไก่ ปลาเผา อะไรบ้างเนี่ย หน่อไม้ส้ม <laughs> ข้าวเหนียว ปลาทู แน่ เอามาเตรียมทำเมนู หลายอย่างซะเหลือเกิน ก่อนอื่นนั้นเราเป็นคนดังซะก่อน โอ้ย ลูกสาว โอ้ย ลูกสาวมาไงเนี่ย ลูกสาว อะดื้อดาดีดื้อดีดาดีดื้อ <laughs> มาเฝ้า เอา คนดัง ติดบ่เนาะ คนดังนี่เนาะ บ่มีอันฟืนเนาะ คนดัง คนดัง
เสียค่าปรับ 500 เขาเขียนใบเสร็จออกมาเลยนะ ค่าอ้วก 500
ใช่ เพราะตอนอยู่ร้านแกคือไม่เห็น
ไอ้มอนอยู่นู่นนะ ไปพาไปกิน
อยู่ร้านปกติแกเป็นคนไม่ได้กินอ้วกขนาดนั้น
อู้ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งจ้า เลือด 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 โคเล โคเล บัดทีนี้ โอ้ ครบสูตรแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดใกล้ๆ ลงไป ลงไป ต่ำๆ เออ ลงไปข้างล่าง ถอยไปทางโน้น เออ เห็นปะ มันเห็นชัดเจนไหม นี่ แตะกล้องหน่อย เย้อ นั่นแหละ คักบ่บาดนี่ ยั่วๆ ยั่วๆ เออ
โอ้
โอเค ว่า ครับ ส้มตำจารย์หลอยเสร็จแล้วครับ น่ากินมากเลย พี่น้องเอ๋ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่า นี่ ปลาเผาเสร็จแล้วครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย
นะ
จัดโต๊ะเฮาบาดนี้ <laughs> ใส่ละอัน คือว่าเผาบักเขือ ว่า ไป มาเบิ่งบักเขือเผา หาแนวคีบมา โอ้ เพิ่นเผาบักเขือ จัดลอยปิ้งปลาทู และคีบของอยู่ไส อันนี้คีบ อันนี้คีบถ่าน เธอจะพลิกบักเขือก่อนใช่ไหม ปึ๊บ
นี่ พอดี
ให้มันอ่อนๆ นุ่มๆ
แม่น
โอ้ บักเขือเผา
กินกับปลาเผา
เออ เอาลง ปลาทู ปลาทูเนี่ยข้อยมักกินกับตำบักหุ่ง ตำบักถั่วแซ่บ ปลาทูกับเหลืองอ้อยล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่ละบาดนี่ลอกปากกันนี่แหละ ลอกมะเขือ มะเขือยาว สิไปกินกับตำบักหุ่งพะนะ กินกับปลาเผาพะนะ เอ้า ไป จวดจาด ไปได้ตำบักหุ่งข่อยงมไว้ซะก่อนติ
แมงวัน
โอ้ แมงวันเอางมไว้ก่อนสั่น เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
เขียงยกออกเลยก็ได้แล้ว จัดผักเฮาบัดนี้ เสร็จแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมากินข้าวนำกันนะครับ ที่เก่าเวลาเดิม ยามเมื่อแลงอีกแล้วครับท่าน ปลาทูกับเหลืองอ้อยล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่ละบาดนี่ลอกปากกันนี่แหละ ลอกมะเขือ มะเขือยาว สิไปกินกับตำบักหุ่งพะนะ กินกับปลาเผาพะนะ เอ้า ไป จวดจาด ไปได้ตำบักหุ่งข่อยงมไว้ซะก่อนติ
แมงวัน
โอ้ แมงวันเอางมไว้ก่อนสั่น เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
เขียงยกออกเลยก็ได้แล้ว จัดผักเฮาบัดนี้ เสร็จแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมากินข้าวนำกันนะครับ ที่เก่าเวลาเดิม ยามเมื่อแลงอีกแล้วครับท่าน ฟังนี่ไหม คือแน่นอนแต่ว่า ห่อตำบักหุ่ง ส่วนมากเขามีแต่ใส่ห่อปลา <laughs> ห่อปลาเผาใส่ตำบักหุ่งว่าซั่น เอาลองเบิ่ง เอา ดึกดึกดึก เออ บักเขือเผาเพิ่นไปแล้วพุ่น ผู้เพิ่นมักบักเขือเผา <laughs> เอา ว่าไง ยูโร อ๋อ ยูโร เข้ากล้องหน่อย สวัสดีค่ะ ยูโร น่ารัก น่ารัก เพิ่นหอมปลาทูซะแล้ว ยูโรหอมปลาทูแม่นบ่ ได้กลิ่นปลาทูวิ่งมาเลย
มันยังไม่นิ่มดีพอ
มะเขือน่ะ
ใช่
ส่วนหางมันน่ะนิ่มอยู่ แต่ส่วนหัวมันเกะ มันหนาโพดนี่ นั่นน่ะ ส่วนนั้นสิพอดีอยู่นั่น มะเขือเผา มันไม่เหมือนเขาปิ้งเขาเด้ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผม จวดจาดฟาดบึ้ม คือเก่าคือเดิมนะครับ ปลาเผา ตำบักหุ่ง ปิ้งปลาทูนะครับ ตำบักหุ่งจานหลอยตำเองกับมือ ใส่หมากกระถินแก่พร้อม ที่เด็ด
แซ่บกว่าร้านที่เป็นอันที่นั่น
โอ้ แซ่บกว่าร้านอีห่านั่นวะนี่ อีห่าได้ตำบักหุ่งมาตำแซ่บแท้วะนี่ ท่านเป่าแล้ววะ
อันนี้แซ่บกว่าร้านอีห่านั่น
บักห่านี่ตำยังแซ่บกว่าร้านอีห่านั่นอีกวะเนี่ย ท่านเป่าแล้ววะ เป็นไง ตำส้ม ผ่านไหม แซ่บกว่าร้านอีห่านั่น <laughs> เว้านัวหัวม่วนพี่น้อง เห็นคลิปท่านเป่า เพิ่นกำลังดังเด้
กำลังดัง
เอา สดเอา หากินยากได้ฝีมือ แบบอีสานบ้านเฮา ขาดอย่างเดียว ขาดแต่กะปูเนาะ
เอ้า บ่ซื้อมาเนาะ
อีปูดอง
มีขายอยู่ มีขายอยู่
บ่ เอา มื้อหน้า
แม่น แม่น แม่น
มื้อนี้ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วล่ะ
ปู
โอ้ ใส่บักเขือเผา ใส่ซี้นปลา แล้วก็ใส่ตำบักหุ่งจังซี่ติ
ครับ
เบิ่งดูพี่น้อง สูตรเพิ่น เออ ประมาณนี้ เอา อำให้พี่น้องเบิ่งดู ถ่ายแต่เจ้ากินแล้วข่อยบ่ถ่ายดอก ยามเจ้าของกินอยากอายพี่น้อง พี่น้องว่ากิน จารย์หลอยกินลิ้นออกมายาวโพดว่าซั่นพี่น้องว่า เอา คุณนายเด็ก เอา โอเค พี่น้อง คลิปนี้เนาะ จวดจัด กินข้าวแลงกัน เวลาเก่าเวลาเดิม ตาตุ้งตวง ไปใส <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ หมานเยือน หมานเยือนพี่น้อง โชคหมาน โชคหมาน มื้อแลงเฮ็ดงานตัว จวดจัด จวดจัด โอ้ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยทุกเมนู เอาละ กินได้เลยครับบัดนี้ โอ้ ห่อเมี่ยงเนาะ ห่อเมี่ยงปลา ตำบักหุ่ง บักเขือเผา ปิ้งปลาทูข่อย มาบัดนี้ จวดพี่น้อง จวด กับข้าววันนี้ มาลุยกัน เอ้ย คักหลาย มา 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 มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันสู่คู่สู่คนครับพี่น้องครับ <coughs> นี่แหละแนวสิแซ่บข่อย ปิ้งปลาทูนี่แหละ หอมๆ มันๆ นี่แหละ เอาห่อเลยเมี่ยงปลาเผา มาครับพี่น้องครับ โอ้ ทางนี้ย้อนแสงไว้ทางนี้ ขออนุญาตบาดคำครับ กินข้าวอีกแล้ว ถ่ายแต่คลิปกินข้าวสู่พี่น้องเบิ่งแต่ละมื้อ มาครับมา จวดจาด จวดจาด เอาห่อเมี่ยง <laughs> หนังมันแซ่บเลยนั่น เบิ่ง ตำบักหุ่งข่อยซิมเบิ่งดู ตำเองแซ่บเอง มาคุณนายมา
ป้าน้ำเปล่าอยู่
ปัดไม่ออกมา
นี่อะไรพี่น้องเลย ตำบักหุ่งตำเองแซ่บเอง ปลาทูพี่น้อง ปลาทู มาเด้อ มาเด้อ ปลาทูแม่ไข่ เจอปลาทูแม่ไข่แล้วพี่น้อง
กินทีเลย
เอาข้าวเหนียว โอ้ ห่อตำบักหุ่ง
แม่น
บ่เอาต้องน้ำจิ้มเลย
จิ้มก็บ่เอาเลย
ห่อตำบักหุ่งปลา ปาด ห่อตำบักหุ่งปลา แซ่บหลาย เอา โอเค พี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำ เอาซ้ำนี่แหละครับ ตอนกินบ่อยากให้เห็นดอก อยากอายกิน พี่น้องเอ้ย เอาซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้อง จวดยามมื้อแลงครับ ขอบคุณครับ